หลายประเทศออกมาตรการจูงใจ คริปโตจะเปลี่ยนจากนักเก็งกำไรกลายเป็นทัพหลักได้จริงหรือไม่ Bitcoin ทรงตัว Ethereum เงินไหลกลับ ตลาดกระทิงกำลังเร่งเครื่องมาแล้วหรือเปล่า เทคโนโลยี L2 พุ่งแรง แต่ SEC สหรัฐเตือน ระวังถูกมองว่าเป็นตลาดซื้อขายหลักทรัพย์ ดอกเบี้ยถูกแบ่งกลับคืนให้ผู้ถือเหรียญ แบบนี้ธนาคารจะไม่สะเทือนหรอ แค่เอกสารฉบับเดียวก็มีผลทันที ครั้งนี้รัฐจริงจังแค่ไหน กำไรสะสม 2 ปี พร้อมคนเก่านั่งบัญชาการ วงการคริปโตเวียดนามกำลังจะเข้าสู่ยุคระดับ elite หรือไม่ Jack Ma ย้ำพลังงาน Blockchain แต่ Ant Group ไม่ชอบคริปโต หรือกำลังเก็บพลังรอวันปะทุ ครั้งหนึ่งอาลีบาบาพลาดโอกาสที่ฮ่องกง วันนี้ Ant Group จะใช้ Blockchain ล้างตาหรือไม่ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV แล้วมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand มาพบกันในวันที่ 10 กันยายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BTV Thailand คริปโตรายวันกับดาชีผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และวันนี้เราจะมาดูข่าวสารในตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตและ Blockchain กันค่ะ พักนี้รัฐบาลหลายประเทศเหมือนนัดกันมาแจกข่าวดีแบบรัวๆเลยค่ะ เนื่องจากเวียดนามได้ตัดสินใจเปิดการทดลองโครงการตลาดคริปโตเป็นเวลานาน 5 ปี ในการสร้างสนามทดลองที่ถูกกฎหมาย ให้ทั้งนักลงทุนและตลาดซื้อขายได้ใช้เป็นเวทีซ้อมใหญ่ และยังช่วยดึงกระแสเงินทุนให้ไหลเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย และทางฝั่งของเกาหลีใต้เองก็ไม่แพ้กันค่ะ ในวันที่ 16 กันยายน กฎใหม่ก็จะมีผลบังคับใช้ เพื่อลบการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลออกจาก list อุตสาหกรรมสีดำ ถ้าให้แปลตรงๆก็คือรัฐบาลพร้อมแล้วค่ะ ทั้งระบบการกำกับและมาตรการคุ้มครอง นักลงทุนสบายใจได้เลยค่ะ ส่วนสหรัฐนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ทั้งการอนุมัติ Bitcoin Spot ETF และกฎหมายกำกับดูแล Stablecoin ได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว และได้กลายเป็นแม่แบบให้ทั่วโลกได้เดินตาม ทั้ง 3 ประเทศส่งสัญญาณตรงกันอย่างชัดเจน และคริปโตไม่ได้เป็นแค่การเก็งกำไรอีกต่อไป แต่กำลังจะกลายเป็นสินทรัพย์กระแสหลักของระบบการเงินในอีก 3-5 ปีข้างหน้า ผู้ชนะตัวจริงก็คงหนีไม่พ้นกระดานเทรดที่ได้มาตรฐาน Stablecoin และโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินบน Blockchain ก็เตรียมรับโบนัสจากนโยบายรอบใหญ่ได้เลย รอบนี้เฟดเหมือนจะปล่อยน้ำจริงๆแล้วค่ะ โดยข้อมูลจาก CME ได้บอกชัดว่าวันที่ 18 กันยายน โอกาสการลดดอกเบี้ย 25 bps สูงถึง 95.3% ถือว่าแทบจะชัวร์ค่ะ และ 30 ตุลาคมโอกาสลดอีก 25 bps อยู่ที่ 23.5% แต่โอกาสลด 50 bps ได้พุ่งขึ้นไปถึง 72.9% แปลว่าทั้ง 2 เดือนนี้รวมกันลด 75 bps เกือบแน่นอน บทเรียนเก่าๆ มีให้เห็นค่ะในปี 2018-2020 ตอนแรกเฟดเข้มงวด Bitcoin ร่วงตาม แต่พอหั่นดอกแรงๆ Stablecoin ก็ทะลักเข้าตลาด การสำรอง Bitcoin ในตลาดก็ลดฮวบ จุดไฟให้รอบกระทิงในปี 2020-2021 และ 2022-2024 ได้เล่นตามบทเดิม และผลสุดท้ายราคากลับไปทำสถิติสูงสุดใหม่ และตอนนี้สถานการณ์ก็แทบจะก๊อปวางเลยค่ะ Stablecoin กลับมาโต Bitcoin ถูกย้ายเข้ากระเป๋าเย็น และเงินทุนก็รอแค่เฟดเป่านกหวีด ระยะสั้นๆ อาจจะสั่น แบบในมีนาคมปี 2020 แต่ถ้าตลาดเชื่อว่าเฟดได้เดินสายผ่อนคลายจริงๆ Bitcoin ก็พร้อมจะดีดขึ้นรอบใหม่ชัดๆ สรุปง่ายๆ คือการลดดอกเบี้ยก็เท่ากับการเปิดประตูสู่สภาพคล่อง และเท่ากับจุดชนวนกระทิงรอบใหม่ของ Bitcoin ค่ะ สัญญาณล่าสุดมาจากฝั่ง ETF โดยเงินทุนเริ่มแยกทิศทาง Bitcoin Spot ETF เมื่อวานไหลเข้า 23 ล้านดอลลาร์ แม้บรรยากาศยังไม่นิ่ง แต่นักลงทุนสถาบันก็ยังค่อยๆ เติมพอร์ต และมอง BTC เป็นหลักยึดตลาด แต่ฝั่งของ Ethereum Spot ETF แรงกว่ามากค่ะ มีเงินสุทธิไหลเข้า 44.2 ล้านดอลลาร์ และไม่เพียงแค่หยุดการไหลออกที่ยาวนานถึง 2 สัปดาห์เท่านั้นค่ะ แต่ยังเกินหน้า BTC ไปด้วยซ้ำ นี่มันชัดเลยค่ะว่าสถาบันเริ่มจับจังหวะล่วงหน้าสำหรับการลงเดิมพันใหม่ในมูลค่าระยะยาวของ ETH ไม่ว่าจะเป็น DeFi L2 หรือ Restaking ประสบการณ์ได้บอกเราว่า เมื่อเงินทุนเปลี่ยนทิศก็มักจะเป็นจุดเปลี่ยนของเทรนด์ หาก ETH ยังได้แรงหนุนอย่างต่อเนื่อง อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็มีสิทธิ์ที่จะแซงหน้า BTC ในแง่ของผลตอบแทนแน่ค่ะ แต่ตอนนี้ BTC ยังยืนฐานได้ ขณะที่ ETH เปิดเกมบุก และตลาดอาจจะกำลังสุกงอมสำหรับขาขึ้นรอบใหม่ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกของคริปโต Blockchain รวมถึงการขุดเหรียญในตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และถ้าอยากได้insight แบบลึกๆทันใจ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนและเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ BTV พร้อมกับอัปเดตเคล็ดลับการลงทุนและความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ และในสัปดาห์นี้ NASDAQ เหมือนกับขว้างระเบิดลูกใหญ่ใส่ SEC เลยค่ะ ด้วยการเสนอให้หลักทรัพย์ที่ถูกโทเค็นหรือ Tokenized Security ได้สิทธิ์ซื้อขายบนกระดานหลัก หากผ่านจริงนั่นก็จะเป็นครั้งแรกค่ะที่ Blockchain ได้เดินหน้าเข้าสู่ประตูหน้าของระบบการเงินสหรัฐอย่างแท้จริง แต่จุดที่ฉลาดคือ NASDAQ ไม่ได้ขอสร้างกติกาใหม่ค่ะ แต่ขอให้นำโทเค็นหลักทรัพย์เข้ามาอยู่ในกรอบเดิม ให้สิทธิและภาระหน้าที่เหมือนกับหลักทรัพย์แบบดั้งเดิมทุกประการ ซึ่งถือว่าตีจังหวะได้ถูกต้องค่ะ เพราะท่าทีของหน่วยงานกำกับในสหรัฐก็กำลังเปลี่ยนพอดี แต่ L2 ทั้งหลายก็ใช่ว่าจะนั่งเฉยๆได้ เพราะ crypto mom แห่ง SEC อย่าง Hester Peirce ก็ได้ออกมาเคาะระฆังเตือนหมาดๆไปค่ะว่า ต่อไปนี้คือศึกใหญ่ของประสิทธิภาพ การกระจายศูนย์และการกำกับดูแล ใครอึดกว่าคนนั้นก็รอด
เฮสเตอร์ เพียร์สระบุชัดว่า L2 ที่พึ่งพา Sequencer แบบรวมศูนย์อาจถูกมองว่าเป็นตลาดหลักทรัพย์ โดยเธอได้ย้ำว่าถ้าคุณมี Matching Engine ที่ทุกองค์ประกอบถูกควบคุมโดยหน่วยงานเดียว มันก็ดูไม่ต่างอะไรจากตลาดหลักทรัพย์ โดยคำพูดนี้ได้กระแทกจุดเจ็บของวงการในทันที และได้กลายเป็นระเบิดลูกใหญ่กลางระบบนิเวศ L2 ที่กำลังโตแบบก้าวกระโดด ทำให้คำถามเรื่องความเร็วปะทะกับการกระจายศูนย์กลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง
When you offer a security, You have to do it in either a registered offering where you have to provide all kinds of disclosures, or you do it under an exemption. And the exemption might be conditioned on things like you can only sell it to rich people or to institutions, right? And so the problem is if you're trying to release a token out into the wild, you really don't want to limit your audience just to rich people and institutions. You want everyone to be able to buy it. And so that was what the registration provisions didn't really contemplate.
พูดตรงๆ คือต่อให้เทคโนโลยี L2 จะเทพแค่ไหน ถ้ามีทีมรวมศูนย์ที่ถูกเล็งอยู่เบื้องหลัง SEC ก็เรียกไปจดทะเบียนได้ตลอด ยิ่งถ้าตอนนี้ทั้งหุ้นและพันธบัตรกำลังถูกย้ายขึ้น Blockchain แรงกดดันด้านกฎระเบียบของ L2 ก็มีแต่จะหนักขึ้นค่ะ นักพัฒนาเองก็ต้องคิดให้รอบด้าน ไม่ใช่เน้นแต่speed ต้องเอาค่าใช้จ่ายด้านกฎระเบียบมาคำนวณตั้งแต่ตอนออกแบบผลิตภัณฑ์ และวางระบบปฏิบัติการประจำวัน นักลงทุนก็เหมือนกันค่ะ เวลาเลือก L2 อย่ามองแค่เทคโนโลยีหรือระบบนิเวศ ต้องดูด้วยว่ามีโรดแมปการกระจายศูนย์ที่ชัดเจน และมีแผนรองรับกฎระเบียบหรือไม่ ไม่งั้นความเสี่ยงทั้งหมดก็จะตกอยู่กับคุณเองค่ะ คำพูดของ Hester Peirce ก็เหมือนเป็นการฉีดวัคซีนให้ทั้งวงการ L2 เลยค่ะ ว่าถ้าอยากได้รับการยอมรับในแวดวงของกระแสการเงินหลัก แค่โชว์พลังเทคโนโลยีนั้นไม่พอ แต่ต้องรู้จักเดินเชือกบางๆ ระหว่างการกำกับดูแลและการกระจายศูนย์ด้วย ตั้งแต่รัฐบาลทรัมป์ปล่อยกฎหมาย Genius Act ออกมา สถานะของ Stablecoin ก็ถูกยกระดับขึ้นทันทีค่ะ จากเดิมที่เคยเป็นแค่ของเล่นเล็กๆ ของหมู่นักคริปโต ตอนนี้กำลังคืบคลานเข้าไปอยู่ในแกนกลางของ Wall Street และบริษัทยักษ์ใหญ่ และที่สำคัญมันเริ่มส่งผลกับกระเป๋าสตางค์ของคนทั่วไปด้วยค่ะ ไม่ว่าจะโอนเงินเร็วขึ้น ค่าธรรมเนียมถูกลง ใครจะไม่ชอบกันล่ะคะ แต่ปัญหาคือในขณะที่ประชาชนได้กินขนมหวานจากธนาคารท้องถิ่นเล็กๆ ก็กลับกลายเป็นคนที่เจ็บหนัก เพราะถ้าลูกค้าและเงินฝากถูกดูดไปจนหมด ก็อาจจะเกิดซ้ำรอยเหมือน 50 ปีก่อนค่ะ ตอนที่กองทุนตลาดเงินหรือ Money Market Fund โผล่มาแย่งธุรกิจธนาคารจนปั่นป่วนไปทั้งวงการ และการต่อสู้แย่งชิงเงินครั้งใหม่ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
เมื่อเดือนสิงหาคม รัฐไวโอมิงได้กลายเป็นเจ้าแรกที่ออก Stablecoin อย่างเป็นทางการ โดยในปัจจุบัน Stablecoin ที่ผูกกับดอลลาร์มียอดหมุนเวียนเกือบ 250,000 ล้านดอลลาร์ โตขึ้นกว่า 50%ภายในปีเดียว โดย Standard Chartered ได้ประเมินว่าภายใน 3 ปี มูลค่าตลาด Stablecoin จะทะลุ 2 ล้านล้านดอลลาร์ ส่วน Bloomberg Intelligence คาดว่าภายในปี 2030 มูลค่าการชำระเงินด้วย Stablecoin จะพุ่งเกิน 50 ล้านล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็น 25%ของการใช้จ่ายผู้บริโภคในสหรัฐ สูงกว่าปัจจุบันที่ยังไม่ถึง 1%บางบริษัทถึงขั้นวางแผนจ่ายเงินเดือนด้วย Stablecoin โดยตรง ตัดธนาคารออกจากสมการ
สิ่งที่ธนาคารกลัวที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ Stablecoin แบบใหม่เริ่มจ่ายปันผลแล้ว จากเดิม Stablecoin มีไว้แค่เก็บมูลค่า แต่ตอนนี้มันได้เปลี่ยนกติกาใหม่ค่ะ โดยการเอาเงินมาฝากไว้ รายได้ดอกเบี้ยที่เคยเข้ากระเป๋าผู้ออก กลายเป็นถูกแบ่งกลับมาให้ผู้ถือแทน ไม่เหมือนกับ USDC หรือ USDT ผู้ที่ออกสามารถกินรวบทั้งหมด แบบใหม่นี้ทำให้คนถือ Stablecoin ได้ส่วนแบ่งจริงๆค่ะ ลองคิดดูสิคะว่าถ้าบริษัทใหญ่ๆหันมาจ่ายเงินเดือนด้วย Stablecoin แบบมีดอกเบี้ยเพิ่มในตัว แล้วใครจะอยากฝากเงินไว้กับธนาคารอีกล่ะ แบบนี้ธนาคารคงจะปวดหัวหนักกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเวียดนามมีท่าทีต่อคริปโตแบบไม่ปิดประตู แต่ก็ไม่ได้ต้อนรับค่ะ เรียกได้ว่าปล่อยทิ้งเอาไว้กลางทาง แต่ก็ห้ามประเมินมันต่ำไปนะคะ Tiger Research ได้รายงานว่าเวียดนามมีผู้ใหญ่กว่า 21.2 ล้านคนที่เคยซื้อขายคริปโต และมูลค่าซื้อขายต่อปีก็พุ่งขึ้นถึง 100,000 ล้านดอลลาร์ ติดอันดับต้นๆของโลก แต่เมื่อก่อนเพราะไม่มีกฎค่ะ ทุกคนเลยแห่กันไปเทรดที่ Binance Bybit MEXC คราวนี้หน่วยงานกำกับดูแลในประเทศต่างทนไม่ไหวแล้วค่ะ เริ่มยื่นมือเข้ามาคุม หากเวียดนามออกกฎจริงๆ ตลาดนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปทันที
In terms of regulations, yeah, it's coming into effect in 2026. The ultimate objectives of any regulations is either protecting the country's integrity, financial system's integrity, and also it's basically protecting their own users. Basically, this is the two biggest main points of having regulations.
เมื่อไม่นานมานี้รองนายกรัฐมนตรีฮูดึกฟูของเวียดนามได้ลงนามในมติเปิดโครงการทดลองคริปโตระยะเวลา 5 ปี และจะมีผลในทันที โดยกรอบการทดลองกำหนดว่าผู้ออกสินทรัพย์ต้องเป็นบริษัทในเวียดนามที่จดทะเบียนอย่างถูกต้อง เป็นบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชน ทุกขั้นตอนตั้งแต่การออก การซื้อขายและการชำระเงิน ต้องอิงกับเงินดองเวียดนามหรือ VND โดยคริปโตต้องมีสินทรัพย์จริงรองรับ ห้ามใช้เงินตรา เงิน fiat หรือหลักทรัพย์มาหนุน สำหรับนักลงทุน คริปโตจะขายให้กับนักลงทุนต่างชาติได้ก็ต่อเมื่อผ่าน CASP หรือ Crypto Asset Service Provider ที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลัง ซึ่งสิ่งนี้ได้สะท้อนว่าเวียดนามอยากเดินบนเส้นทางการกำกับดูแล แต่ก็ยังเข้มงวดเพื่อควบคุมความเสี่ยง และให้ตลาดอยู่ในกรอบที่จัดการได้
อยากเป็น CASP ในเวียดนามเหรอคะ ก็ต้องมีเงินถุงเงินถังค่ะ ทุนจดทะเบียนขั้นต่ำ 10 ล้านล้านดองเวียดนาม หรือประมาณ 379 ล้านดอลลาร์ ต้องมีอย่างน้อย 2 บริษัทใหญ่ที่มีใบอนุญาต เช่นธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ กองทุนหรือบริษัทยักษ์ด้านเทคโนโลยีร่วมลงทุน บริษัทต้องมีกำไรต่อเนื่อง 2 ปีก่อนยื่นขอ ไม่ใช่แค่มีเงินแต่ต้องทำกำไรได้จริง ผู้บริหารก็ต้องเข้มงวดค่ะ CEO ต้องมีประสบการณ์ด้านการเงินหลักทรัพย์อย่างน้อย 2 ปี CTO ต้องมีประสบการณ์ 5 ปี และฝ่ายเทคนิคต้องมีผู้เชี่ยวชาญขั้นต่ำ 10 คน ถึงจะเรียกได้ว่ากฎใหม่นี้คือกรอบเหล็ก ที่ปิดฉากยุคการเติบโตแบบไร้กฎของตลาดคริปโตในเวียดนาม โดยสิ้นเชิง และต่อจากนี้ตลาดจะสร้างเรื่องราวใหม่ได้ไหม ก็ขึ้นอยู่กับการสอบด่านใหญ่นี้แล้วค่ะ สมัยก่อนการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของอาลีบาบาเป็นเรื่องยิ่งใหญ่และดราม่ามากค่ะ Jack Ma ต้องการที่จะเข้าตลาดฮ่องกง แต่กลับถูกปฏิเสธเพราะยืนยันที่จะใช้โครงสร้างหุ้นคลาสเดียวกันแต่สิทธิไม่เท่ากัน เขาจึงได้กล่าวว่าฮ่องกงพลาดอาลีบาบาไป และหันไป list ที่นิวยอร์กแทน ในปี 2014 IPO ของอาลีบาบาระดมทุนได้ 25,000 ล้านดอลลาร์ ทำลายสถิติโลกโดยมูลค่าตลาดอยู่ที่ 230 พันล้านดอลลาร์ มีช่วงหนึ่งที่สูงกว่าบริษัทอเมซอน และต่อมาในปี 2019 ฮ่องกงก็ได้เปลี่ยนท่าทีค่ะ และยอมรับการ list ครั้งที่ 2 ของอาลีบาบา ระดมทุนได้ 11.2 พันล้านดอลลาร์ ถือว่าเป็นการชดเชยในความพลาดในอดีตค่ะ และปัจจุบัน Ant Group ภายนอกดูเหมือนระมัดระวังเกี่ยวกับคริปโต เหมือนไม่ค่อยสนใจ แต่เบื้องหลังกลับเคลื่อนไหวไม่น้อยเลยค่ะ Ant Digital กำลังยื่นขอใบอนุญาต Stablecoin ในฮ่องกงและที่อื่นๆ รวมถึงในเดือนกรกฎาคมก็มีข่าวค่ะว่าร่วมมือกับ Circle เพื่อที่จะย้าย USDC เข้ามาบน Blockchain ของตัวเอง อีกด้านหนึ่ง Ant International ก็กำลังสร้างระบบชำระเงินข้ามพรมแดน ชัดเจนค่ะว่าพวกเขากำลังเข้าใกล้สนามคริปโตทีละขั้น และสรุปคือการแอบฝังรากในระบบที่ถูกกฎหมายอย่างเงียบๆ และที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือมีข่าวล่าสุดว่า Ant Group กำลังทำเรื่องใหญ่ครั้งใหม่ค่ะ ดูเหมือนว่ามดยักษ์ทางการเงินตัวนี้กำลังจะสร้างความปั่นป่วนในโลกคริปโตอีกครั้ง
Honestly, I'm not that big fan of Bitcoins, but I pay special attention to the cashless society, blockchain technology. Bitcoin, the thing I want to know is that what value, what things that the Bitcoin can bring to the society. Behind the Bitcoin, the technology itself really very powerful.
สื่อรายงานว่า Ant Digital ภายใต้ Ant Group กำลังผลักดันโครงการใหญ่นำสินทรัพย์พลังงานและไฟฟ้ามูลค่าเกิน 60,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 8.4 พันล้านดอลลาร์ขึ้นบน Blockchain และเชื่อมต่อกับ Ant Chain โดยในขณะนี้ได้ครอบคลุมอุปกรณ์พลังงานหมุนเวียน 15 ล้านเครื่อง อัปโหลดข้อมูลการผลิตไฟฟ้าและสถานะอุปกรณ์แบบเรียลไทม์และใช้การ Tokenization เพื่อระดมทุนสำหรับโครงการพลังงานสะอาด 3 โครงการได้ระดมทุนไปแล้ว 300 ล้านหยวน และยังมีแผนที่จะออกโทเค็นที่เชื่อมโยงกับสินทรัพย์เหล่านี้
จริงๆ แล้ว Blockchain เป็นของโปรดของ Ant Digital ค่ะ แต่ในการทำกำไรพวกเขายังพึ่งพาการขายโซลูชันให้บริษัท เช่นการปกป้องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แต่ในครั้งนี้การย้ายสินทรัพย์พลังงานทั้งหมดขึ้น Blockchain ถือเป็นการเล่นหมากสุดยอดค่ะ ไม่ต้องใช้พนักงานปล่อยกู้ ไม่ต้องมีผู้จัดการวานิชธนกิจ กลไกกลางทั้งหมดถูกตัดออก ระดมทุนได้เร็วและลดต้นทุนมหาศาล ข้อมูลไม่ได้โกหกค่ะ RWA.xyz ระบุว่ามูลค่าการ tokenization สินทรัพย์ในโลกจริงบน Blockchain เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าตั้งแต่ต้นปี และในสัปดาห์นี้พุ่งขึ้นถึง 28.4 พันล้านดอลลาร์ค่ะ หากแนวโน้มนี้ยังดำเนินต่อไปอาจมีบริษัทหลายแห่งตามรอย โดยนำสินทรัพย์ของตัวเองขึ้น Blockchain และ Blockchain ก็จะกลายเป็นกล่องเก็บทุกอย่างจริงๆ
ตามข่าวจาก Forbes ลูกชายคนที่ 2 ของทรัมป์อย่างเอริก ทรัมป์ถูก NASDAQ ใช้กฎกำจัดตำแหน่งทำให้เสียเก้าอี้กรรมการของ ALT 5 Sigma ไป ในเรื่องกติกาครอบครัวทรัมป์ก็ทำได้แค่จ่ายค่าเล่าเรียน Wall Street Journal รายงานว่าทรัมป์อยากไล่ลิซ่าคุกผู้บริหารเฟดแต่ผู้พิพากษาสหพันธรัฐเจคอบกดปุ่มพักไว้ก่อนทำให้รายการประธานาธิบดีไล่คนกลายเป็นตัวอย่างละครใหญ่ศาลสูง โครงการคอลเลกชันเรือธงของ OpenSea เพิ่มของใหม่ เว็บไซต์แสดงว่าได้รับ Fat Penguin #1647 และ CryptoPunk #5273 เรียบร้อย ถือเป็นการประทับตายืนยันให้กับโปรเจกต์ NFT ชั้นนำ GameStop รายงานผลประกอบการมี Bitcoin 4,710 เหรียญ มูลค่า 529 ล้านดอลลาร์ กำไรลอยตัว 28.6 ล้านดอลลาร์ แต่ยังขาดทุนสุทธิที่ 18.5 ล้านดอลลาร์ ดูเหมือนว่า Bitcoin เลี้ยงบริษัท แต่ธุรกิจหลักล้าหลัง สินทรัพย์คริปโตทั้งหมดของ BlackRock อยู่ที่ 99.3 พันล้านดอลลาร์ โดย Bitcoin มีอยู่ที่ 750,417 เหรียญ Ethereum 3.706 ล้านเหรียญ ส่วนเหรียญเล็กๆ อย่าง Image SPX และ MOC ถือเป็นเงินเล็กซื้อของใช้
และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นที่จะนำเสนอข่าวสารที่มีคุณค่าในโลกคริปโต Blockchain และการขุดเหรียญ พร้อมทั้งรายงานเชิงลึก รวมไปถึงรายการ Investor Code ที่จะพาทุกคนไปเจาะกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจระดับโลก ถ้าอยากให้เราเจาะลึกใครเป็นพิเศษ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ และถ้าคุณเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์และกดติดตาม รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับการลงทุน ในทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ